Deep in the shadows, I know it's hard
ทั้งสะเดาทั้งขี้เหล็กเลยพี่น้องเอาไปแกง
to put one foot in front of the other.
เอาไปแกงกระ แซบแกง คือแกงขี้เหล็กกระแซบผักอันนี้
Ah,
เอา
so far as the echo,
ไป ลวกไป เป็นสะเดาแทนสะเดากระแซบสะเดาหวานกระแซบ
where do we start?
ขี้เหล็กกระแซบพี่น้องนี่
You can learn to discover a million stars. Here in the shadows, I know you're scared. Take my hand together, we'll make a stand. We've got to fight to find a way. Dare to fall to find out what to say. No more hate.
สวัสดีจ้าพี่น้องปองปายสุผู้สุคนมื้อนี้แม่นิด ไปช้อปปิ้งมาพี่น้อง เพิ่งไปช้อปปิ้งมาอันทางกลับบ้านแม่นิดก็เลยเหลือบเห็น สะเดาฝรั่งจ้าพี่น้องหรืออันต้น Ash Tree จ้าพี่น้องก็เลยแวะเก็บจักหนอดนิดจักนิดจักหน่อยจ้าพี่น้องเพราะได้มีคลิปเพราะช่องบ่ตายพี่น้องมาตามมาเก็บน้ำแม่นิดจ้าแม่นิดพาไปเก็บ ภาพอาจจะบ่ชัดแจ๋วเด้อพี่น้องถ่ายแบบฟ้าวๆจ้าพี่น้องตามมาจ้า
Deep in the shadows, I know it's hard to put one foot in front of the other. Ah, so far as the echo, where do we start? You can learn to discover a million stars. Here in the shadows, I know you're scared.
กลับมาจากช้อปปิ้งพี่น้องไปช้อปปิ้ง มาเดี๋ยว
Take my hand together,
แม่นิ เทศ
we'll make a stand.
แวะ เดี๋ยวสิแวะพาเก็บอหย่างเกาะ
We've got to fight to
สะเดาฝรั่งไปลวก กินกับตำบักหุ่งพี่น้อง
find a way. Dare to fall to find out what to say.
เวลานิดหน่อย
No more hate. Just admit that you're just afraid.
พาไปเก็บสะเดาฝรั่งกันเด้อ
Time to let go of all your fears and pride.
อยู่ฟัง โรงงานหลังบ้านแม่ นิด
Stand up beside me, don't you hide. We can build a better place if we can just find a way. Then we can live a better day. Rise from the ashes, from the anger, from the war. Let's come together, lift your spirit for the cause.
อากาศมื้อนี้ก็เป็นจังซี่ล่ะพี่ น้อง ฝนบ่ ตก
We should be equal, should be living free.
แต่ค รึ มๆ
All together, one and all, let's build a dream.
ฝนอากาศเป็นครึ้มครึ้ม ตามมาเก็บ สะเดาฝรั่งกันจ้า ถึงแล้วจ้าจะถึงแล้ว จะ จอดรถก่อน นี่พี่น้องเพิ่งกลับมาจากช้อปปิ้ง พอดีแวะเห็นสะเดาฝรั่งเลยแวะจ้ะพี่น้อง ขาตั้งกล้องก็บ่ได้เอามา นี่พี่น้อง นี่จ้ะสะเดาฝรั่งแต่ว่าต้นนี้มันสูงไป เดี๋ยวแม่นี่สิพาไปเอาเตี้ยๆนี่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  นี่นี่ นี่จ้ะ เตี้ยๆนี่ นี่พี่น้อง ขาตั้งกล้องก็บ่ได้เอามาลืมอีกไว้อีกกระเป๋าหนึ่งโอ้ยเนาะ ก็สิ ฝ่าวเก็บฝ่าวไปเท่านั้นล่ะพี่น้องที่ นี่ ลวกกินกับตำบักหุ่งกับลาบ นี่พี่น้องนี่ พี่ เทิงพี่ นี่นี่นี่ เฮ็ดจั่งใดล่ะสิเก็บเอาได้ เอา ค่อยเลาะ นี่ บ่ตัดบ่เติดหัวมันดอกแต่ เก็บแบบนี้ล่ะ นี่พี่น้อง อุ้ยยอดผุนก็งามเด้ พี่ยอดผุนก็งามเด้นี่ คือใบขี้เหล็กเนาะพี่น้อง ทั้งสะเดาทั้งขี้เหล็กเด้พี่น้องเอาไปแกง เอาไปแกงก็แซ่บแกงคือแกงขี้เหล็กก็แซ่บผักอันนี้ เอาไปลวกไปเป็นสะเดาแทนสะเดาก็แซ่บสะเดาหวานก็แซ่บ ขี้เหล็กก็แซ่บพี่น้องนี่ ใส่แทนกันได้ทั้งสองอย่างนี่ นี่ แล้วก็เป็นยาระบายอ่อนๆพี่น้องเขาเป็นยาระบายอ่อนๆ นะกินหน่อยทายหน่อยกินหลายทายหลายเด้อพี่น้อง นี่ ตัวนี้ ก็คงสิพอแล้วล่ะพี่น้องพอแล้ว เฮ็ดคลิปสั้นๆเอา นี่ ไปแล้วพอแล้ว พอแล้วจ้านี่ นี่ จ้าพี่น้องคลิปเก็บสะเดาฝรั่งหรือขี้เหล็กฝรั่งแม่นิดก็ขอไปก่อนเด้อพี่น้องเอาซ้ำนี่ล่ะพี่น้องเอาไป ลวกกินกับตำบักหุ่งกินกับป่นกับแจ่วเนาะพี่น้อง นี่ เพราะว่าบ่ได้เอาขาตั้งกล้องมาพี่น้องขาตั้งกล้องอยู่อีกกระเป๋าใบหนึ่งเบิ่งแล้วก็ขอให้มีความสุขความเจริญเด้อพี่น้องอย่าเจ็บอย่าจนเด้อพี่น้องร่ำรวยตลอดปีโชคดีตลอดไปจ้ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามให้แม่นิดนำเด้อพี่น้องจ๋าจะได้บ่พลาดคลิปหน้าต่อไปเด้อเบิ่งแม่นิดไปก่อนเด้อจ้าพี่น้องบ๊ายบาย สะเดาฝรั่งจ้า
Deep in the shadows, I know it's hard to put one foot in front of the other. Ah, so far as the echo, where do we start? You can learn to discover a million stars. Here in the shadows, I know you're scared. Take my hand together, we'll make a stand. We've got to fight to find a way. Dare to fall to find out what to say. No more hate. Just admit that you're just afraid. Time to let go of all your fears and pride. Stand up beside me, don't you hide. We can build a better place if we can just find a way. Then we can live a better day. Rise from